พี่นิคมทำไมถึงคิดว่าการที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ย ในกลุ่มเพียวเนี่ยนะฮะซึ่งมีหลากหลายตัวนะ
ใช่
จะมาทดแทนของการดูแลลำไยได้
เคยเปลี่ยนแต่ว่า
ก็ลองอะไรใหม่ๆเรื่อยใช่ไหม
มัน ครับ ก็ มันสู้เพียวไม่ได้เพราะว่าเพียว ทำให้ผิวมันหนาไง
อืม
จับลูกดูได้เลยบีบบีบยังไม่ค่อยแตกนะเนี่ย
ครับ อืมเพียวมันช่วยทำให้ทำให้ ขนาดของผลมันใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ครับ คันมันจะขยายเป็นเป็นใหญ่ ผลมันจะใหญ่ขึ้นมา
แปลว่าปีนี้พี่คาดว่าน่าจะได้รายได้เท่าไหร่
ปีที่แล้วลมลมนอกนี้ล้านกว่า
ฮะ
ล้านกว่า
ประทับใจอะไรในเพียวที่สุด
ทำให้ผิวมันก็ดีแล้วก็ อะไรเนื้อเนื้อก็ดี
ครับ
แล้วก็ เปลือกก็หนา
ครับ แค่นี้พอใจแล้ว
ครับ
โอ้โห
พอ สองสามอย่างเนี่ยพอใจแล้วครับอย่างนี้ต้องเพียวครับอย่างนี้ต้องเพียวครับ